ผมคือผู้เล่น ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ของเซิร์ฟ ก็คือประมาณ สามพัน กว่าคนเนี่ย จะมีคนอย่างผมถือกำเนิดขึ้นมาเพียงแค่ คนเดียว โดนทั้งห้องนะกูทำได้ ไม่ cast ครับ ไม่ cast ทุกกรณีครับ แปดร้อย เท่านั้น พี่มาละน้อง แบบนี้บอร์ดเราแข็งปัก ความฝันที่จะไป Chem-Baron แปดร้อย cash out ไกลหงิดครับ อีกแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แต้มเท่านั้น สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังทำสิ่งที่โคตรโคตรอันตรายที่แทบไม่มีใครในวงการเกมทำได้ Chem-Baron cash out แปดร้อย โอเค ตอนนี้ผมได้ Chem-Baron เจ็ดไวมากๆครับทุกคน ตั้งแต่ phase สามขีดสามผมเลยคิดว่าผมมีโอกาสที่จะทำได้ ก็ได้คลิปลงคือทำได้ครับ โอเค ผมจะได้ stack ตาละหนึ่งร้อยนะทุกคน โดนมาเจ็ด damage เห็นป่ะเราได้แต้มทีละร้อยเลยนะทุกคน เพราะว่าเรา Chem-Baron เจ็ดแบบนี้เรามีทรงแปดร้อยเราแค่แพ้ไปเรื่อยๆ แล้วค่อยทำบอร์ดแข่งทีหลัง เฮ้ย มันดู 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 S คือ Chem-Baron เนี่ยเลือดมันจะเยอะมากๆ แม้เราไม่ได้ใส่ของมันก็เก่งอยู่ ผมเลยโกโก้กลัวนิดนึง แบบนี้ไม่ดีโดนเยอะเลย โดนเยอะเลย โอ้ยสิบสอง damage แต่ สี่ร้อยสี่สิบห้า แล้ว มาดูบ้านผมกันเตะไม่ต้อง mark น้อง โดนทั้งห้องนะกูทำได้ ไม่ cast ครับ สมี การเดนสองดาวกูเจ็บหนักแน่ๆทำไมมึงสองดาวไว้ยังอะ เอาหน่อย เอาหน่อย เฮ้บ ขอสักสองตัวได้ไหม ไม่น่าได้ การเลนมันอึดไป โอ้โห แมดดี้ยิงซิงเราครับผม เจ็บหนักมากๆผมควรใส่โชจินว่ะ ขอฆ่าเพิ่มสักตัวได้ไหม ชิบหายแล้วทุกคนฆ่าได้แค่ตัวเดียว โอ้โห โดนเจ็บๆ แต่เราได้ shimmer มาร้อยหนึ่งทุกคน โอเค ไม่ cast ครับ ไม่ cast ทุกกรณีครับ แปดร้อยเท่านั้น มันมาเช็คบ้านผมกันใหญ่ว่าผม cast หรือยัง กูก็เกลือเจ็ดร้อยไปเฮียแปดร้อยเท่านั้นน้องชายในเจล ลงพาวเดอร์ เราจะได้ combo กับซิลโก้นะครับ ครอบครัวพ่อคนที่สองสมมติมาทำตัดฮิว อันนี้ไว้ให้ด็อกเตอร์มันโดในอนาคต มา ขอแพ้อีกสักรอบ และต้องเหลือเลือดสักประมาณแบบ สิบสาม สิบสี่ สิบสี่กำลังดี ให้ฟังเหลือสักสามสี่ตัวกำลังดีเลย มา สวย เราเก็บทันเดอร์ได้หนึ่งตัวสวย แมงมุมปั้นมาไม่เป็นไรครับ เราเก็บนูนูได้ต่อ และซิงเข้าไปล้วงฮอกมอลฮอกมอลซอยยิก เอ้ย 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 แปลกๆปะวะ ไม่เป็นไรครับ แมดดี้เขามีกุนซูอยู่ วัวแปลกๆ ชิบหายแมดดี้ตาย ชิบหายฉายวันนี้เซเลอร์มูนตาเลเอากู ชิบหาย โอ้โหแบบนี้เราได้แค่สามสิบแต้มต้องรำแล้ว
ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ฉันจะลงทัณฑ์แกเอง
ก่อนจะรับชมกันต่อพี่ปริมคุงมีอะไรจะบอกเพื่อนครับ
สเวนกูสามดาวสเวนสามดาว
ผมก็ได้รีซินสามดาวอะพี่
สเวนสามดาวกายสเวนสามดาวโคตรโหดกาย
อุ้ย
กูปวดหัวแล้วแล้วกูเจอกูเจอเงาใครเงาไอ้กาย ชิบหายแล้วเจอสามดาวเหมือนกัน
พี่ไป
โดนต่อยโดนต่อยปิวน้องแมปไอ้กายมึงต่อยกูน้องแมปไปเลยไอ้กายไอ้กาย
อุ้ยโดนเตะ
ไอ้กายมึงต่อยกูออกนอกแมปไปเลย โหมดที่เราเพิ่งจะเล่นจบไปอย่างเมามันเนี่ยนะครับผมนั่นคือ Fortune Favor ครับคุณผู้ชมครับโหมดนี้เนี่ยนะครับผมอ้างอิงเซตนะครับผมมาจากเฟส Festival of Beat นะครับเล่นได้แล้ววันนี้นะครับผมผสมผสานกลยุทธ์ที่เข้มข้นเข้ากับรางวัลสุดอลังการคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วว่าตัว ห้า บาท สาม ดาวเนี่ยมันทำยากมากแค่ไหนแต่โหมดนี้เนี่ยทำง่ายแล้วก็เล่นง่ายมากๆเลยนะครับรอบแรกเนี่ยนะครับผมเขาจะมี monster champion นะครับผม สี่ถึงห้า บาทนะจะสุ่มออกมาหนึ่งตัวนะครับมี item ในการช่วยเหลือผู้เล่นด้วยผมมองว่าโหมดนี้ทำออกมาดีมากเลยนะเพราะว่าเขาช่วยให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับผมที่แบบอาจจะเริ่มต้นเล่นยากแต่พอได้ห้าบาทหรือว่าสี่บาทตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยมันเล่นง่ายมากขึ้นครับถ้าพลังชีวิตเราเนี่ยนะครับผมลดเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเราจะได้ Mega Orb ครับที่อัดแน่นไปด้วยรางวัลที่สามารถเนี่ยเอามาพลิกเกมได้เลยคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมแชมเปี้ยนห้าบาทแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษด้วยครับเช่นตัวเทสเนี่ยนะครับจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่ง ทุกๆสิบห้าวินาทีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับการสังหารด้วยโคมไฟเนี่ยจะ drop ทองด้วยนะครับแล้วก็ตัว อาร์ ซี ฟื้นฟู เอช พี หนึ่ง ทุกครั้งที่แซนการ์ดถูกสังหารนะครับดาวน์โหลดเลย Golden Spatula นะครับรับรองว่าเกมนี้เนี่ยจะทำให้คุณผู้ชม burn เวลาแบบ คุณไม่รู้ตัวเลยมันโคตรสนุกฮะ
ขอบคุณพี่ปริมที่มาช่วยขายหมวดใหม่แต่หมวดใหม่สนุกจริงๆนะครับกลับไปดู Chem-Baron Cash Out แปดร้อยกันแบบของเลย ต้องชนะแล้วเนี่ย ยังชนะอยู่โอเค มาต้องขึ้นซิลโก้สองดาวแล้วตอนนี้ชิมเมอร์เราหกร้อยแล้ว ไม่ ถ้ารับมาชนะแน่นอนทุกคนแต่เราไม่เอามันโด อุ้ยพี่มาละน้องแบบนี้บอลเราแข็งปักคอกี้ดาวเดียวไหว ผมว่าไหวไหวแน่นอนคอกี้มันแค่ดาวเดียวแล้วไม่มีของด้วยของที่แกงแพงหมดเอาละครับเอาละครับความฝันที่จะไป Chem-Baron แปดร้อยแคทเอาไกลหงิดครับอีกแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแต้มเท่านั้นซิลโก้รำยับซิลโก้รำยับแล้วมันดูยิงพันปีมันดูยิงพันปีมาดิมาดิมาดิมาเด้มาเด้มาเด้นี่นะทุกคนมันจะได้แต้มเพิ่มแค่สามสิบเท่านั้นเวลาเราชนะเอาหมัด เราต้องชนะให้ได้อีกถึงหกครั้งเลยนะทุกคนต้องผ่านไปได้อีกหกตาโอ้ตึงบอกเลยว่าตึงไปอะ เฮ้ยมันดู อุ้ย ถ้าขึ้นมันดู สี่ดาวได้นี่คือการันตีเอ้ยสามดาวได้นี่คือการันตีเลยนะเอาหมัดเหลืองไปเซวิก้า ไป อือหือไอ้กินนิ่ม น็อกเทิร์นตึงจัด ส่งไม่ดีทุกคน เรียบร้อยมีเลือดอยู่ยี่สิบเจ็ด เหลือเลือดสิบห้า Magic Expert ผมว่าต้องต้องใช้ว่ะ ไม่อยากรีหามันเปลืองตังค์แล้วมันบอกว่าได้พลังเวทเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากทุกแหล่ง ผมมีคาถาเหลืองอ่ะ มันน่าจะทำให้ได้ทวีคูณขึ้นมาอีก มา อีกห้าตา เอาชีวิตรอดไปได้อีกแค่ห้าเกมเท่านั้น คือจบทุกอย่าง มา เฮ้ยทีมนี้มีเลอบองด้วยเออกูก็กลัว อเมริกาสองดาว ขายเลยครับ ผมขายสมีอยู่แล้วไงก็ทำไม่ทัน ชิบหายฉายวันนี้เฮ้ยเฮ้ยแต่มันดูอื่นมากมันดูอื่นมากโอ้โหกองเชียร์เยอะมากทุกคนก็มาดูบ้านผมเต็มเลยไม่รู้ว่ากองเชียร์หรือกองแช่นะครับแล้วเลอบองสวนแต่ว่าซิลโก้เอาให้ โอ้โหซิลโก้ damage หมื่นหนึ่ง อ๋อหกเก้าห้าแล้วแชทเอ้ย กูลืมเลย buff ซิง item support คือตอนแรกเอาไปหลบเพราะกะแพ้ไงแล้วลืมกลับมา
My quest beckons.
เฮ้ยได้ champion duplicate กูยัดเรื่อยเลยไม่งั้นชาตินี้ไม่ไม่สองดาวแน่ลองมันดูมันยืนกับซิลโก้ดีกว่า เปิดซิลโก้โดนหกเก้าห้าแล้วแชท หกเก้าห้าแล้วทุกคน สามดาวบ้านมึงเยอะจังอะกูก็กลัวกูก็กลัวเจนช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเอ้ยอ้าไอ้แถวหน้ากูหายหมดแล้วมันดูกูหายเออเหลือเรื่อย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 ขอบคุณที่ยังช่วยเหลือพี่อยู่เรื่อยโอ้ชิบหายโอ้โอ้โอ้สวยสวยกัดตัวมันยาโอ้โหของเจ็ดร้อยดีจัดม่วงสามซิลโก้สามดาวถ้ากดยังไงก็ชนะแต่เราข้ามครับเราเน้นไปสุดแปดร้อยใช่อยู่แล้วน้องแล้วพี่แกเอาจริงการหยิบไปสุดทุกทางอยู่แล้วกดก่อนแปดร้อยเท่ากับ ติ่มฮะ แตกปะเนี่ยถ้าเกิดเราแพ้ครั้งเดียวแล้วเราเหลือมอนเยอะเนี่ยเหลือแชมเปี้ยนเยอะเราแตกได้เลยนะเลือดสิบห้าเนี่ย โอ้แม่งมีแคทเธอรีนแคทเธอรีนมันจะซูมหัวซิลโก้แล้วแคทเธอรีนอย่าทำนะโอ้โหแล้วแมดดี้ยิงมาก่อนแล้วแต่ซิลโก้ยังคงยืนได้อยู่แล้วมันดูคงยืนได้กับเพื่อนอยู่ชิบหายใช่วันนี้เล่นนี่ไปก่อนเพื่อนแล้วแล้วมันดูกูแตกเอาแล้วไงล่ะเอาแล้วเอาแล้วขอตัวหนึ่งโอเคโอเครอตัวหนึ่ง เหลือหนึ่งครับทุกคนอย่างน้อยได้ stack เงินห้าสิบ ไปแล้วใครจะเก็บเงินเก็บลงมอร์ดิไคเซอร์ขึ้นดอมิเนเตอร์สี่อีกแค่สองตาเรื่องราวทั้งหมดก็จะจบโปรด support ผู้ชายคนนี้ได้ไหมคะได้ไหมคะ
สวยเฉพาะผู้ชายคนนี้ได้ไหมฮะเฉพาะผู้ชายคนนี้ได้ไหมฮะ
ได้ไหม มันดูเราอึดทุกคนมันดูเรามีตา Chem-Baron ทำให้กลายเป็นเผ่า Chem-Baron ที่ได้เลือดแล้วมอร์ดิไคเซอร์ล่มสวยจัดคมคมคราวนี้มอร์ดิไคเซอร์โอ้ยแมงมุมต่อยโดนต่อยกระเด็นเลยเซวิก้าเราเอาให้ครับผมเซวิก้าต่อยแมงมุมออกหลุดออกจอไปเลยเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยชนะชนะชนะทุกคนโอ้โอ้โอ้โอเค damage เซวิก้าสี่พันเลยนะน่ะโอ้ยโอ้ยอีกตาเดียวอีกตาเดียวโอ้เซวิก้าเท่านั้นเผื่อได้ตัวที่สองเออไม่มีใครเอาแล้วถุงมือด้วย เอาถุงมือไปเลยเซวิกา ทุบครับผมอุ้ยสวยให้เลนนี่ได้ไปเลนนี่ยืนให้กูหน่อยเอาล่ะ ไกหงิด Chem-Baron แปดร้อยกูบอกเลยว่ากูคน number one number ตึง number god ที่กูทำได้ใน rank Master ด้วยมาเด้ไอ้เหี้ยมอร์เดไคเซอร์รวบสวยจัดเอาล่ะมอร์เดไคเซอร์ทุบมันทุบมันมีดอมิเนเตอร์สี่ buff ไปกับซิลโก้แล้วก็ดรมันดูทำให้อึดยิ่งขึ้นแล้วสเวย์พยายามที่จะล้วงหลังผมแต่เหมือนว่าเหมือนว่าเหมือนว่า เอาไว้เอาไว้ได้ชัวได้ชัวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะได้ มามามาเอาล่ะแปดร้อยสิบห้ามึงโดนกูทั้งห้องไอ้ โอ้โห Dimension Heirloom เมื่อเริ่มต่อสู้ไม่มีเวลาอ่านครับทุกคน Dimension Breaker กูยัดเลยเอาละครับที่น้องชาวไทย จี จี <laughs> ขอที่สองได้มุย มาดูครับ Chem-Baron แปดร้อยเฮ้ยสมเวสี่คือชีพไอ้เจนสามดาวเจนสามดาวมาไงมันเชิญเจนเฮ้ยจริงสองดาวมาต่อแล้วเรียบร้อยครับผมเจนไล่ลำคอ ฮะหมดแมปเลย ใช่เจนสามดาว สู้ไงอ่ะมันดูบ้านพี่กันเต็มเพิ่งเคยเห็นกันใช่ไหม Chem-Baron แปดร้อยน่ะเนี่ยทุกคนมันอัญเชิญเจสสามดาวโคตรหลอน ไอ้เจจริงเจจริง ไอ้มังกรโดนต่อย เซวิกาเอาให้เฮ้ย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 เลิกบองเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไปเลยครับคุณเซวิกาสองดาว เตรียมครับผมมาครับอัญเชิญอโนมาลีสองสี่คืออ้าวรอบนี้เป็นโมดิไคเซอร์สามดาว ฮะ แล้วใครจะสู้มึงได้อ่ะโอ้โหอัญเชิญมาแล้วครับผมถึงกับติ๊กเลยครับผมไอ้นี่ทำให้ผมเสียรู้สติตายไปซะนางเซรามูตาเล่แล้วมาแล้วผมโมดิไคเซอร์สามดาว รวบตึงหมดตี อะไรวะเนี่ยเอาจริงๆผมทำเหมือนในแข่งก็ได้นะครับ ไปห้องน้ำไม่สิผมว่าไปเที่ยวต่างประเทศได้เลย กลับมาก็น่าจะได้แชมป์ครับผม เวอร์จัดแม่งโคตรโกง Chem-Baron แปดร้อยดูเลือดซิลโก้เป็นข้อแล้วมันแค่แล้วดูที่มันอัญเชิญอนุ มาซาฮาสามดาวแล้วมันเชิญเรื่อยๆรอบนี้มอร์เกเซอร์สองดาวครับมันเชิญมันเชิญมาอีกไหมไม่แล้วครับผมโอ้ยิ่งก็สัมภเวสีคือชีที่มาที่มาด้วยกับชาติมาเกิดผมแล้วมาซาฮาไล่ไปเรียบร้อยครับผมโอ้โหหมด map เลยทีเดียวเชียวยังเหลือรอดอยู่สองตัวอื่นมากๆเลยมาซาฮาสามดาวนี่ไม่เก่งเหมือนมอร์ดิไคเซอร์เลยนะ การที่เราทำ Chem-Baron cash out แปดร้อยได้เนี่ยเหมือนเราได้รีวิวตัวห้าบาทสามดาวทุกตัวเลยนะทุกคนว่าจัดโอ้ cash out หนึ่งร้อยแชท ไม่เอาเว้ย เอาวิกเตอร์ เอามาก่อนเลย ไม่ต้องลงก็ชนะนะวิกเตอร์เอาจริง ได้ที่สองแล้วผมกดยอมให้ครับ <laughs> จี จี และลาก่อนเซเลมูนตาเล่รวบครับผมเรียบร้อยแล้วเอ็กคิลิเบอร์เราหัวแบะเรียบร้อยเซเลมูนตัวแตกหัวขาดแล้วเราเหลือแค่สองคนแล้วไง นายกินนิ่ม ไม่ต้องเอาของครับยังไงก็ชนะ ฉันจะค่อยๆทรมานอุ้ยเอมเบซ่าสองดาวฉันจะค่อยๆทรมานแก อย่างสาสมสมแล้วที่ติดตามมาสิบปี โคตรสุด ตายลาก่อนไอ้กินเนมรอบนี้อัญเชิญอะไรดีสมพระสีคืนชีพอัญเชิญมาสหามาอีกแล้วครับผมแล้วมาสหาร่ายรำไปครับผมร่ายรำไปโอ้โหวันนี้เซอร์ไม่อยากที่จะสู้กันมาแล้วมาสหามานาเต็มแล้วผมร่ายไปครับผมตูมไม่ตายครับมาสหาเป็นห้าบาทสามดาวที่กากมากเลยเนี่ยดูดิไล่อีกรอบนึงแล้วผมแล้วก็ตัวแตกอยู่ดีแต่ skill เป็นอลังการจัดเลยนะทุกคนเหมือนแบบมิติเวลาที่บิดเบือนโบ๊ะอะมีตัวอะไรที่ยังไม่ได้อัญเชิญอีกปะเสวิกาหรือเพราะเสวิกาเป็น Chem-Baron อยู่แล้วเลยอัญเชิญไม่ได้ รอบนี้อัญเชิญอะไรครับ เพิ่มอัญเชิญเจสอีกแล้วครับทุกคนเจสก็โหดครับนี่มาเลยครับผมมอร์ดิไคเซอร์มาต่อครับผมแล้วเจสมาแล้วเจสไล่ skill แล้วครับผม โรมอีกฝั่งทีเดียวหายหมดมีตัวหนึ่งรอดเพราะมันใส่เกาะม่วงแล้วเกาะม่วงก็เหมือนเคียวทับกันตายเหมือนทรมานอย่างช้าเลยนะครับตอนนี้รอบนี้โดนอะไรดีครับกินนิ่มคุง มอร์ดิไคเซอร์ครับรอบนี้โอ้โห สู้ยังไงวะทุกคนแม่งเวอร์มากเลยอะเวอร์จัดอะดูดิอัญเชิญจริงมาอีกโอ้ วิกเตอร์ยกครับแล้วมอร์ดิไคเซอร์รวบตูมตามครอบ damage สองหมื่นอะซิลโก้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน เอ้า จี จี ครับ นายเก่งแล้วที่นายต่อสู้กับความกลัวมาได้นานถึงขนาดนี้ นายเก่งแล้ว พี่เข้าใจว่ามันทรมาน ไหนดูตาชิเมตอุ้ยแรงขึ้นแรงขึ้นพี่มาแล้วน้อง Chem-Baron แปดร้อย <laughs> สะใจว่ะผมคือผู้เล่น ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ของเซิร์ฟก็คือประมาณ สามพัน กว่าคนเนี่ยจะมีคนอย่างผมถือกำเนิดขึ้นมาเพียงแค่ คนเดียว Achievement Chem-Baron แปดร้อย Cash Out ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ของเซิร์ฟขออนุญาตโมเพื่อนกิจก่อนเลยครับผมกิจงายเนี่ย rank Challenger เลยนะครับทุกคนกิจงายนี่แบบน่าจะ cast ได้แบบหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเต็มที่อ่ะอืม โอเคไม่รับ นี่ก็เล่นเยอะพี่เอฟพี่เอฟเล่นเยอะมากพันปลาได้ รับไว้ด้วย ฮัลโหลพี่ชาย
เฮ้ยว่าไงผม ว่าไง
คุณ cash out Chem-Baron ได้มากสุดเท่าไหร่หรอครับ
ไอ้โกลเด้นเหรอ
ครับ
เออได้แค่สี่ร้อย
อุ๊บ
กูเล่นเกมมาตอนนี้
อุ๊บ อุ๊บ พี่แปดร้อย
อะไรวะ เฮ้ยว่า เฮ้ยแปดแปดร้อยมันได้เลยวะไม่เคยทำได้เลย
<laughs> มาดูในช่องพี่เลยพี่เพิ่งได้สดๆเลย
ว่านะเฮ้ยแล้วแล้วเฮ้ยแปดร้อยไม่เคยเห็นใครทำได้เลยนะ
อืมก็คนแรกอะครับไม่ได้คนแรกเว้ยใน
แล้วแล้ว
rate อัตรามันเขียนว่า ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบ สามพัน คนมีคนนึงอะถือกำเนิดขึ้นมาคนอย่างกูอะอืม
เฮ้ยเป็นผู้ถูกเลือกว่ะผู้ถูกเลือกอย่างเดียวไม่ได้ก็ก็ต้องเก่งด้วยอ่ะ
ครับผมผมคือเด็กผู้ถูกเลือก
นี่กูโอ้โห ห้าร้อยก็ยากแล้วกูว่าห้าร้อยก็ยากแล้วนะแม่งแปดร้อยโอ้โหใจมันทำด้วยอะไรวะเนี่ยกาย
แน่นอนแล้วนี่กำลังไปไหนครับ
อ๋อเดี๋ยวว่าจะไปออกกำลังกายอยู่เนี่ยไปด้วยกันเปล่าไปด้วยกันเปล่า
อ๋อกูยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่า
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปอาบน้ำด้วย
โอเคพี่ได้งั้นเดี๋ยวผมแปรงฟันก่อนเจอกันที่ยิม
ได้เลยเดี๋ยวสิบนาทีขับไปรับ
ได้ไม่มี spoil ให้ดูนะครับรอดูใน YouTube นะครับเกมบอลลอนแปดร้อย
เฮ้ยได้เลยโนหนึ่ง Chem-Baron เดี๋ยวเข้าไปดูนะจ๊ะจุ๊บมั่ว
เจอกัน
ได้จ้ะ
ไอ้ master สี่
เฮ้ยอูละ
<laughs> กูก็กูก็ master ความกัน <laughs> โอเคสุดว่ะทุกคนก็ไม่นึกว่าจะทำได้แบบนี้ก็ขออนุญาตแอคตาเลยครับโชว์โปรไฟล์เลยอืม แปดสิบสี่ตานี่ขนาดผมเป็นเกมเมอร์สาย reflex วัยรุ่นนะครับเกมแนว tactic ก็ได้ขนาดนี้แล้วอะ <laughs> โอเคทุกคนขอบคุณครับที่รับชมกันฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งครับผมโคตรสุดกายหงิด Channel เจอกันครับ